บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อะนาถะปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขะเว ตถาคะตานัง อนุปปาทาวา ตถาคะตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมะนิยามะตาสัพเพสังขารา อนิจจาติตังตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสะเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสะเมตวา อาจิกขะเต เทเสติ ปัญญะเปติ ปัฏฐะเปติ วิวะระติ วิภะชะติ อุตตานีกะโรติ สัพเพสังขารา อนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขะเว ตถาคะตานัง อนุปปาทาวา ตถาคะตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมะนิยามะตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสะเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสะเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญะเปติ ปัฏฐะเปติ วิวะระติ วิภะชะติ อุตตานีกะโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขะเว ตถาคะตานัง อนุปปาทาวา ตถาคะตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมะนิยามะตาสัพเพธัมมา อนัตตาติตัง ตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสะเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสะเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญะเปติ ปัฏฐะเปติ วิวะระติ วิภะชะติ อุตตานีกะโรติ สัพเพธัมมา อนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อะนัต อัตตะมะนา เต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตัง นานวาคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธา มะนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกขะเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม <coughs> บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมะระณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามะริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระณะปะริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกะโร อะยังกาโร อะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อะเปตะวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ อัจฉุทโธ ฉุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสสติ จักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสะโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสะลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิ กะตังปุญญังโน อะนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสสมิงฐาเน อธิคะตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอะญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพสามะ ตินัง สะมิตยะ สะมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวสันติวิหาระววาสิวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะ มัชฌา นวกาจะภิกขโวสารามิกาชานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคะลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปานุสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปะเวทิเตปะสันนา โหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติ ปุตถะกะปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัปปะทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิระตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพธรรมะ ได้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ